เอ๊เด็กเด็กคนนี้ตอบอะไรมีนัยยะวะ
อ่า ดูดีกินอะไรครับ อ้าว
ไข่ลวกก็นี่ไงก็บ้านเดียวกัน
แม่
พี่น้องกันแน่
เออนะครับเอางี้ในเมื่อชอบไข่กันทั้งคู่
ครับผม
ๆครับ
นะครับให้ใครเป็นคนล้วงดีครับ
ให้ให้ใครเป็นคนล้วงดีครับใครก็ได้ให้น้อง
จะมีโจทย์อยู่
ใครล้วงไม่รู้แต่ผมอยาก
ให้น้องน้องเอกล้วงแล้วกัน
อ่ะช้าๆเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมาอะไรมาอยู่ในพื้นที่ชุมชนต้องเปิดหน้าให้คนให้คนเห็นด้วยนะให้ลูก
ให้ล้วงมากเลยครับ อ่ะ
อ่
อ่ะ
ครับ
หนึ่งสอง
า
โอ้โอ้
โอ้ต้องปิดตาด้วยไม่ใช่เขาไม่ได้ล้วง
อ่ะเอาไม่ใช่ครับ
โอ้
โอเคอ่าผมแกะให้แล้วครับ
โอเคมาโทษนะครับโทษนะครับอ่ะเดินทางนี้ลูก
กติกานะครับผมของข้อแรกนะฮะ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับ
กติกาหรือกติเอี้ยงของเรานะครับผม
กติกาครับกติกา
ไม่หาไม่หา
กับอะไรนะฮะขอฟังอีกที
กะ กติเอี้ยงครับผมมีการมีนกกามีนกเอี้ยง
แถวบ้าน แถวบ้านผมเรียกว่ากริบ
ครับผม
อ่าครับ
เขาเรียกเรียกเรียกว่ากติไก่นะฮะกว่านะ
ใช่ครับผมหลายครั้งที่ผมเล่นมุกนี้แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นโอ
ได้ครับ
อ้าว
เคโจทย์ของเราคือ
ให้น้องเอกนะฮะกับน้องหนูดีนะฮะทำท่าแมว
ครับ
ครับ
กวักให้คิคุน่ารักที่สุดครับผม
เอ อ ไหนๆเราจะไปญี่ปุ่นแล้ว
ครับผม
เราก็ต้องมีท่าแมวกวักเคยรู้จักแมวกวักไหม
ครับ
รู้จักไหมครับแมวกวักอ่า
อะไรลูก
สภาพหน้าน้องผมไม่ให้แต่
อันนี้
เออ
ใจน้องผมรัก
อะไรครับอันนี้ไก่จิกแล้วนะอันนี้
นะ
อ่ะ
ไก่จิกอะไรลูก
ใครทำน่ารักกว่านะฮะคนนั้นชนะมีของรางวัลให้ครับผม
อ่า
อ่า
นะครับผม
เอาเริ่มเริ่มเริ่มใครก่อนฮะ
เอาทีละคนทีละคน
เดี๋ยวจะมีโหวตมีโหวตจากข้างล่างด้วยนะครับ
ครับผมทีละคนทีละคนนะฮะ
เอาทีละคนนะครับผม
เอาใครก่อนดีฮะใครอยากเล่นก่อน
ใครอยากเล่นก่อน
น้องหนูดีครับ
เป็นการเลือกกันที่ดีมากนะครับ
สุดยอดมากครับ
อ้าวน้องหนูดีก่อนครับเชิญเลยฮะ
นะครับผมหนูดีลูกมาเราโตกว่า
ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฮะ
ต้องทำแบบน่ารักน่า
ครับ
เราเน้นแบบน่ารักและแอ๊บแบ๊วอ่าพร้อมไหมฮะตรงกลางเลยครับ
รักด้วย น่ารักลองลูกลองลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนูดีวันนี้หนูมากับใครลูก
มากับป้ากับแม่แล้ว
คุณป้าคุณแม่อยู่ไหนฮะคุณป้ากินอ๋อกินอาหารอยู่
อ๋อกินอ๋อกินอยู่
กินอาหารอยู่อ่ะโอเคแสดงว่าป้าอยู่ข้างในแม่อยู่ข้างใน
ไม่ต้องอาย
เออโอเค
ไม่มีใครไม่มีใครจำเราได้
ทำ แล้วใครจำมาได้ตรงนี้สี่ร้อยกว่าคนเนี่ยจำได้หมด
มา
เอออ่ะแมวกวักสักหนึ่งทีลูกทำลูกไม่
ฮะ
ครับ
ทำพี่ตกความลูก
อ่า
อ่ะ
โหดมาก
พร้อมไหม
เยาวชนครับพี่เยาวชน
เดี๋ยว
เออครับผม
ขอไอ้เรื่องทำมืออย่างเงี้ยทีอันนี้มันไก่
อ่า
อ่า
อันนี้มันเป็ดแล้วครับผม
เหมียวเหมียวเขาต้องกวักเข้ามา
เอาแบบน่ารักน่ารัก
เออน่ารักกวักเข้ามา
น่ารัก พร้อมไหม
อย่างนี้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 
ลองด้วยลองด้วย
ร้องด้วย
ลองด้วย
หนึ่งสองสาม เห็นแววแล้ว
ก็รู้แล้วว่าเป็นแมวก็ไม่ต้องบอกว่าเป็นแมวก็ได้แมวแมวบอกทำไมวะ
อ้าวเอาต่อไปแต่น้องเอกครับ
อ่ามามาน้องเอก
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องเทรนน้องผมก่อน
อาเทหน่อยเทหน่อย
อ่า
รู้รู้จักแมวไหม
รู้จักแมวไหม
แม ว
It's a cat It's a cat
It's a cat It's a cat It's a It's a have a hang นะ
อ่า It's a C C
have a hang have a hang นะ
อ่า อะไรอะไรอะไร อะไร
ผมอะไรภาษาอังกฤษไม่ออก
เขาบอกว่า แฮปอาหาร
อ่า
มีหางมีหาง
แพ้อาหารแพ้อาหาร
have a hang นะแล้วก็มีลายมีลายพรางนะแล้วก็
อ่าอะไรพลางอะไรพลาง
ลองเมียวเมียว กินเมียวเมียว แมวเวลาเขากวักเขากวักอย่างนี้
อ่ามาข้างหน้าลูก นี่ก็ถอยไปเรื่อยถ้าข้างหลังเป็นเหวได้ล่วงไปแล้วนะครับ
เอาละโอเคครับ
อ่าโอเค
เอาเลยไหมสู้นะ
หนึ่ง
ไม่เป็นไรหน้าตาไม่ให้แต่ใจเรารัก
อ่ะ หนึ่งสองสาม
อ่ะ ฮะ
น่ารักมากๆนะฮะ
โทษโทษทีครับแมวผมขาดช่วงนิดนึง
ครับ ครับผม
อ่า
เหมือนไม่ได้ทานอาหารมา
อ่าโอเค
เออฟันเยอะมากเอางี้
เรียบร้อย
ครับ
เห็นของน้องสองคนไปแล้วหลายท่านคงจะมีคะแนนอยู่ในใจ
ครับ หัวเราะทำไม
อยากอยากเห็นของถ้าแมงกวักของคุณบอยกับคุณนนท์หรือเปล่าอยากเห็นไหม
หัวเราะทำไม
อ่านั่นไง
เอองานเข้าอะไรนะอะไรนะลูก
เช้านี้ไส้กรอกซีพีข้าวเช้าครับ
อะไรของมันวะ อ๋อเช้านี้ทานไส้กรอกตีพีมาเป็นข้าวเช้าดีมากดีมาก
ผมต้อง
ดีมากดีมาก
ดีมาก
อ่า
อ่ะงั้นเราทำพร้อมกันเลยไหม
อ่า
ครับเอาทำด้วยใช่ไหมฮะ
ทำด้วยทำด้วยพร้อมแล้วนับด้วยกันดังๆพร้อมกันนะครับ
ใช่ฮะ
คือสภาพสภาพมันจะเป็นแมวเหรอฮะ
นะฮะ
เราไม่รู้อันนี้แนวน่ารัก
เป็นแมวเป็นแมวเป็นแมว อ่านี่แนวรัก
อ่างั้นเราแมวหล่อสิ
อันนี้ อ่า
สอง
อ่าพร้อมนะพร้อมกันนะฮะ
ครับ
one two อ้าวเงียบกริบเลยเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ทีเดียวพอ
เอาทีเดียวเหรอ
ของดีมีน้อยของดีมีน้อย
ครับ
ถูกต้อง
ดูศิลปินดาราไปแล้วดูพิธีกรบ้างครับผม
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมต้องทำไมต้องเปิดพุงฮะ
เนี่ย มีแมวมาแล้วแมวเซ็กซี่บ้างเออนะครับอ่ะ
อ่ะเรามาโหวตกันนิดนึงแล้วกัน
โหวตกัน
ครับ
อ่ะ
ครับ
ใครคิดว่า น้องหนูดีควรจะได้รางวัลไปขอเสียงหน่อยครับผม อ่า
เดี๋ยวผมขอโทษผมไม่นึกว่าจะลงจริงๆผมนึกกางเกงน้อง
ฮะ อ๋อเหรอ
โอเคขอโทษผมขอโทษผมขอโทษครับโอเคอ่าโอเคโอเคอ่ะวนไปวนมาครับบอยอ่ะขอโทษ
บทใหม่อ้าวไหนใครคิดขอเสียงให้น้องหนูดีหน่อยครับผม
อ่า
ประมาณสิบแปด อี แปด นะครับ
จะสิบแปด
ครับสิบแปดอีแปด
อ้าวใครคิดว่าน้องเอกครับผม
ครับ
โอ้โหท่วมท้นท่วมท้น
ทนทนทนเพราะฉะนั้นรับของรางวัลนะครับเป็นลำโพงนะครั
ครับผม ไม่ใช
บ
่
แบกกลับบ้านด้วยนะครับ
อ่าเรามีของรางวัลจาก
อ่า
ซีพีเซอร์ไพรส์ให้นะครับผม
ของรางวัลให้
คนชนะนะครับจะให้เลือกนะครับเอาสีไหนครับ สีแดงนะครับคนแพ้จะให้เลือกเอาสีไหนครับ
มันมีสีเดียวไม่ใช่เหรอฮะ
อ่าแต่เรามีรางวัลพิเศษให้ผู้ชนะนะครับได้
สีเดียว
ครับ
กอดศิลปินที่คุณชอบหนึ่งที
โอ้โหมา
อ่าโอเคสำหรับผู้แพ้นะครับก่อนพิธีกรหนึ่งที
โอเค เอาเลย โอเคขอบคุณมากผมมือให้สองท่านด้วยฮะขอบคุณครับ
โอเคผมให้กับคู่แรกครับผม ยังมีแก้สู้สู้ต่อมาต่อมาเลยต่อมาเลย
ครับ
อ่า
นะครับผมเอางี้
เลือกครั้งเลือกครั้งที่สองเลยนะฮะ
เลือกผู้เข้าแข่งขันก่อนดีกว่า
ต่อไปผม
จะได้ติดเต้า
ผมให้คุณเลือกแฟนคลับผมผมเลือกแฟนคลับคุณมาอ่า
เออเออเออ
โอ้โห
เออ นะครับ
โอ้โห
นนท์
โอ้โห
โอ้โหนี่คืออะไรฮะ
ให้ที่ได้ใกล้ชิดสาวสวยเอาแหลมๆนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่าไหนมีใครอยากขึ้นมาใกล้ชิดนนท์บ้างฮะ
เออ
อ่าอะไรนะครับ
ผมรู้ผมรู้ไม่ใช่ผมหรอก
ผมจะได้จำหน้าไว้
เอ่ออะไรนะครับ อะไรนะฮะนี่นี่นี่มีมีท่านหนึ่งโบกมืออยู่ริมถนนข้างนอกครับ
ครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ทำอะไรครับ
เอามาคนไหนนนท์เรียกเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
แฟนคลับพี่บอยหรือเปล่าฮะ
คนไหนฮะ
อ่า
คนนี้เหรอฮะ
ฮะ
คนนี้ป่ะคนที่แต่งหน้านี่ป่ะ
คนคนนี้ก็ได้ครับคนนี้ก็ได้ครับ
คนนี้ป่ะโอ๊ย
อ่
คนนี้ก็ได้ครับ
นนท์ขอบคุณมากครับ
าโอเค
อ่า
นนท์พี่ขอบคุณมากครับนนท์พี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ผมเห็นครับ
ทำไมฮะ
มากครับ เขาน่ารัก
โอเค
เขาเป็น
ตามตามผมเลือกเลยไหมฮะมีใครอยากจะขึ้นมาอยู่กับผมบ้างฮะ
ครับคุณบอย
แน่ เลือกแฟนคลับ
จำหน้าไว้จำหน้าไว้นนท์เนี่ยจำหน้าไว้
ครับ
อ่ะค่อยๆเข้ามาครับค่อยๆเข้ามา
ใครดีอ่ะน้องคนนี้อ่ะเชิญครับเชิญครับผม
ค่อยๆเข้ามา
ครับ
อ่า
เนี่ยครับครับ
โอเคนะครับเป็นศึกนะฮะการเล่นเกมปะทะกันนะฮะโดยมีอายุเป็นที่ตั้งเอ้ยไม่อายุเท่ากันนี่
ครับ อ่าเป็นไง
เท่ากันนี่
ของผมเน้นของแปลก
อายุเป็นที่ตั้ง
เออ
เน้นของแปลก
เรามีอายุเป็นที่ตั้งแล้วก็มีเผ่าพันธุ์เป็นที่อยู่
ติดตามพี่ ติดตามพี่นนท์มานานแค่ไหนแล้วครับ
เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปี
ปีแล้วนะฮะชอบอะไรที่ชอบอะไรของน้องนนท์ครับ
อ่า
อ่ามันก็ต้องมีนี่ของอย่างนี้
ชอบนนท์ตรงไหนฮะ
ความเพี้ยนนะคะ
ความเพี้ยนนะครับ
ความเพี้ยนร้องเพลงเหรอฮะ
อ๋อ
ชัดเลยชัดเลย
ชอบ ชอบตอนที่ความเพียรนี่เอง
ครับ
ฮะ
ความเพียรครับ
อ่ะ
ช่างมันครับเมื่อกี้เล่นเลยนะช่างมัน
เอา
นะครับมาชื่ออะไรคะ
ครับใช่ไหม
ชื่อแนนค่ะ
ทำไมน้ำเสียงเปลี่ยนอ่ะ
แล้วคนตะเกดีผมผมหน้าแดงนะ
เอ้ย
ธรรมดาอายุเท่าไหร่คะ
สิบเก้าค่ะ
รอดนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าถ้าถ้าสิบเจ็ดนี่ไม่รอด เออนะครับโอเคแฟนคลับของใครครับวันนี้
ครับ
พี่บอยค่ะ
อ่า
แฟนคลับพี่บอยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เออบอยครับบอยไปโพลิพัทบ่อยๆนะครับ
ครับผม
เอาไปบ่อยๆโอเคมาเกมนี้นะฮะเดี๋ยวให้จับใคร นะครับเอางี้ให้ให้ใครให้คนจับเป็นใครดี
การให้น้องให้
ใครดีครับ
อ่า
น้องน้องน้องอะไรครับ
เตยค่ะ
น้องเตยครับ
น้องเตยน้อง
เราจะมี
ผมอ่
เตย
ซาวแบบใครด้วยครับ
า
นะฮะหรือน้อง
อ่ะผมเปิดให้ครับ
ฮะ
ฮะเมื่อกี้อะไรนะ
ขอโทษครับขอโทษ
ครับเดี๋ยวผมอ่านอ๋อผมจับถือให้ครับครับผม
ครับผมกติกานะฮะ
เกมอะไรอ่ะ ครับ
ให้ทั้งสองท่านนะฮะร้องเพลงฮิตๆของญี่ปุ่นนะฮะคนละหนึ่งเพลงครับผมอ่า
เพลงฮิตของญี่ปุ่นคนละหนึ่งเพลง
ครับผม
ชิวเลย
แล้วเดี๋ยวพวกผมจะช่วยร้องเป็นเป็นเรียกว่าอะไรเป็น
ครับ
backup เป็น backup เป็นคอรัสให้นะฮะ
เป็น backup ใช่
ถูกต้องครับผมนะฮะ
ฮะ
บทเพลงที่อยู่ตอนนี้นะฮะในญี่ปุ่นก็คือกิเมโรเดสเซนเซฟูจิฮิตาชิเอ่อเอ่อสักอย่าง ครับผม
อ่ะใครเริ่มก่อนดีครับ
ใครเริ่มก่อนดีครับ อันนี้อายุเท่าไหร่นะสิบเก้านั้นคุณ
อายุอะไรฮะ
เตย
อย่ารู้เลย
อย่ารู้เลยบอกครับ
ครับ
คุณอายุอะไรครับ
บอกครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนะฮะโอ้แก่ว่ะ
ยี่สิบแปดโอ้แก่ว่ะ
เฮ้ย
แก่ โอเค
สาธุอายุคืนที่
เออนะครับอ่ะต่อฮะ
เราให้คนอายุมากกว่าก่อนแล้วกันครับผมเชิญครับอ่า
ถูกต้อง หนึ่งเพลงครับผม
หนึ่งเพลงครับ
เอ่อล็อกสุกี้ยากี้ผมโกรธจริงๆนะ
แล้วเดี๋ยวผมเป็นคอรัสให้
เออ
ไม่ไม่ได้ครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวใกล้ๆไมค์ครับใกล้ๆไมค์เมื่อกี้พูดว่า ใกล้ๆไมค์ครับใกล้ๆไมค์
ให้บอยขึ้นก่อน
ดูสิดูสิผู้หญิงคนนี้สิ
ไม่ใช่
ทะลึ่ง
คือ
บอยร้องนะ
คือคุณเตยต้องเป็นคนเลือกเพลงขึ้นมาฮะใช่แต่ว่าผมจะร้องเป็นคอรัสอยู่ข้างหลังฮะ
อ๋อ อ๋อโอเค
เอาเพลงอะไรดี
เอาแล้วแต่เลยครับ
เราอายุยี่สิบแปดแล้วเรารู้จักเพลงเยอะ
เยอะมาก
เพลงญี่ปุ่นเนี่ยนะ
เพลงญี่ปุ่น
ใช่ครับเพลงการ์ตูนเพลงอะไรก็ได้นะฮะ
อ่า เพลงการ์ตูนก็ได้
เอาเอาโดเรมอนแล้วกันค่ะ
เอาโดเรมอนครับผมนะฮะ สามสี่ทุกท่านตั้งใจฟังนะครับ
ครับผมอ่ะพอคุณเตยพร้อมไหมฮะเอามาอันนี้ไปดังกว่า
ได้ท่อนเดียวร้องได้ท่อนเดียว
ร้องมาครับหนึ่งท่อนนะฮะ
อังอัง
ถ้าเกิดว่าคุณแพ้นะฮะ
ฮะ เรา
ถ้าคุณชนะคุณได้กอดนนท์อ่า
เออ
ฮะ
ยอมแล้วถ้าแพ้ได้กอดบอยป่ะ
ถ้าแพ้ได้กอดพี่เอพี่
กอดบอยได้ไหมอะถ้าเกิดแพ้กอดกับบอยได้ป่ะ
พี่แบงค์อะ ได้ฮะโอเค
ยอมแพ้ได้ป่ะถ้างั้น
พร้อมไหมฮะ
ก็ได้ค่ะ
สามสี่
อัง
อย่าไปขาดเขาสิเขาตื่นเต้นอยู่ สามสี่
อังอังอัง
อันนี้ร้องแล้วเหรอครับ
เออ
ลองได้ท่อนเดียว
เหมือนใครสวดเหมือนใครสวดอะไร
โอเคอ่านใหม่
อ่าสามสี่
สามสี่
อังอัง ร้องไม่ได้อ่ะ
อังอังอัง
ดู
อีกทีอีกทีอังอังอัง
อัง
พร้อมกัน
เอาเอเวลากิโดเอ
มา
บาโน
ครั้งแรกรับรางวัลไปครับ
เย้
นะอ่าโอเคมา
มา
มาถึงคราวคุณแนน
เชิญครับ
คุณแนน เป็นกำลังใจให้เต็มที่นะครับผม สิ่งหนึ่งที่อยากบอกคุณแนนตรงนี้ก็คือนะครับคุณแนนครับ พูดใหม่ครับพูดใหม่พูดใหม่คุณแนนครับเออแต่งงานกับผมอ่ะ เออโอเคครับเพลงญี่ปุ่นหนึ่งเพลง
ก่อนก่อนก่อนร้องเราต้องมีการ project เสียง
โปรเจกต์สี่
project เสียง
จริงป่ะจริงป่ะ
เอาละฮะเอาละฮะ
อะไรฮะ
อะไร
อะไรฮะ
เอาละฮะ
อะไร
เอาละฮะ
อะไร
ฮะ ลองพูดฮะ
อะไร
นี่ไงนี่ไง
เราว่าเราเริ่มร้องกันเลยครับ
ครับผมจำไม่ได้ก็ตรงฮะนี่แหละเอออ่ะ
ครับเพลงญี่ปุ่นมีเพลงอะไรมาฝากครับวันนี้
เพลงญี่ปุ่น ผมผมให้เขาช่วยนึกอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นของที่ใครๆก็ร้องได้
ครับ
ผมให้ช่วยนึกอ่ะผมให้ช่วยนึกข้างล่างช่วยนึกเพลงอะไรดีครับผม
มีเพลงอะไรบ้างครับ อะไรนะฮะ First Love
อิคคิวซัง
First Love มันญี่ปุ่นตรงไหนครับชื่อ
อิคคิวซังไง
มันอิคิวซังเหรอ
เออ
อิคิวซังเหรอซิกิซิกิซิซิกิ
เออเออ
ซิกิซิกิอะไรซิกิเด ซิกิเด
เออ
โอเค ร้องเลยครับ
อ่ะซิกิซิ
ซิกิซิกิซิซิกิ
เอาแล้ว รู้สึกว่าลำเอียงมากนะครับ
ลำเอียงมาก
ครับ
ก็เรายี่แปดทำไมเนี่ย ฮะ
สกิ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 อาอีสกิ
อาอีซูกิ
รุ สกิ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 อิ
ไม่ใช่
อิคิ
คิวซัง
วซัง
เยอะ โช
โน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 
อึนจือดาอาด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 า ชินบึ
เนเน
ผมว่า เราพอก่อนดีกว่านะ
เฮ้ยสนุกดีว่ะผมว่าปิดห้างแล้วเล่นกันแค่นี้ไหม เอาไหม
อ่ะ
เออ
เอาปรบมือให้น้องแนนด้วยอ่ะ
ตบมือให้คุณแนนด้วยนะฮะ
โอเค
นะครับ
อ่ะคืนไมค์ให้พี่นนท์ด้วยนะฮะถึงเวลาที่เราจะโหวตกันแล้วนะฮะ
คืนใหม่นะครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะ ท่านใด โหวตให้ คุณบอยขอเสียงกรี๊ดครับผ
เย้
ม ซึ่งไม่เกี่ยวซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณเตย
นี่เขาร้องได้ขนาดนี้ยังกรี๊ดให้เขาอีกเหรอ
อ่าเสียงโหวตให้คุณเตยฮะเสียงโหวตให้คุณเตยเสียงหน่อยแล้ว
คุณคุณเตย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 จะไม่ชอบเสียงกรี๊ดเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ที่บ้านก็จะเป็นแบบ
อ๋อ คนไม่ใช่ชนเผ่าบูดูอาตู เออนะครับผม
ครับ
อ่ะต่อไป
ต่อไปครับ
อ่ะขอเสียงให้
ผู้ท้าชิง
สำหรับท่านใดจะโหวตให้คุณแนนฮะอ่าอ่าล็อกล็อกหนึ่งล็อกสามล็อกห้าล็อกเจ็ดกรี๊ดด้วยนะครับกรี๊ดด้วยนะฮะ ประชาสัมพันธ์กรี๊ดด้วยนะครับ กรี๊ดด้วยในร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารกรี๊ดด้วยนะครับกรี๊ดด้วย
ฮะ
อันนี้อาชีพใช่ไหมความ
ฮะ
เรียกว่าวันนี้มาทำโอทีกันนะครับ
เคยชิน
ครับผมนะฮะผมต้องเป็นห่วงคนในครอบครัวผมเป็น
นะฮะ
ครับผม
ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ที่ถามก่อนก่อนที่เสียเวลามากกว่านี้แฟนมาปะ
ไม่มีค่ะ
อ่าเอาละเว้ยเอาละเว้ย
ไม่มี เอาละเว้ย
อันนี้คือเดินทำไมฮะ
เออเดินทำไมวะโอเคเสียงกรี๊ดกราดโหวตให้กับคุณแนน
และแน่นอนนะครับว่าทีมถนนก็ชนะเหมือนเดิมนะ
อ่ะโอเค
จริงเหรอ โอเคอ่ะมอบของรางวัล
อ่ะปรบมือให้น้องแนนด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะคุณแนนให้เลือกฮะเอาสีไหนครับ
ครับ
สีสีสีอะไรนะฮะอุ้ยตรงใจกันเลยอ่ะ เอาไปเฮ้ย
อ่ะน้องเตยสีแดงครับผม
โอเคอ่ะผู้ชนะให้ทำอะไรก็ได้บนเวทีนี้หนึ่งอย่าง
ครับผมเชิญฮะ
เอาเลยครับ
อ่ะไม่ก่อนนอนเหรอฮะ
คุณเตย แพ้แพ้อยากกอดบอย ยัง ยังยังเธอกอดลำโพง อ่ะเอาฮะเอาเต็มที่
เอาให้ก่อนนอนก่อนให้ก่อนนอนก่อน
ให้เลือกให้เลือกกอดให้หมดกอดให้หมด
จะดีเหรอครับ
กอดได้ครับไม่ผิดไม่ผิด
จะดีเหรอครับ
เชิญครับหนึ่งสองสามก่อนครับผมโอเค
อ่าโอเค
เธอแพ้เธออยู่รอบนอกไป
ถ้าจะกอดขนาดนี้ผมว่าปิดไฟกัน ดีกว่าไหม
โอเคเอาปรบมือสองท่านด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคขอมือให้สองท่านด้วยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้นะครับเราเล่นเกมสนุกมากเวลายืดไปเยอะมาก
ครับ
เออนะครับอ่ะเลือกสองผู้โชคดีของเกมที่สามเรามีสี่เกมนะฮะสี่เกม
ครับผม
ครับ
ท่านที่สามฮะ เชิญเลยครับท่านนี้ครับ
อ่าเจ